หนูต้องพูดนะ หนูมาถึงขั้นนี้แล้วอะหนูต้องทำต่อให้จบ ถ้าไม่อย่างนั้น หนูจะมีอันเป็นไป <laughs> พูดสิ
มีฤทธิ์มีเดช ก็จงออกมาแสดงให้ลูกได้เห็น
ลูกไม่กลัว
ลูกไม่กลัว
ลูกมาฝึกจิต
ลูกมาฝึกจิต
มีฤทธิ์มีเดชแค่ไหน
มีฤทธิ์มีเดชแค่ไหน
ก็จงแสดงออกมาให้ลูกได้เห็น
ก็จงแสดงออกมาให้ลูกได้เห็น หนอ พองหนอ ยุบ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 หนอ พองหนอ
ไว้นะลูก ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น คำว่าหนอ
ยุบหนอ